เผ็ด ข่า ขิง เผ็ดนี่ คันว่าเราบ่เป็นบาดในกระเพาะหั้นมันก็ไล่ลม ไล่ ไล่ลมดีอยู่
นี่จะฟ้องหรือมันหันหนาครับ นี่จะฟ้องหรือมันหันหนากลับปาก
บ่เป็นหมาก ปีหน้าอาจสิเป็นหมาก
เขาก็จะตายแล้วค่ะ
เติมหมากเติมดา
เขาจะตายแล้วฉันไปอยู่ ดูแลตัวมันจะตาย
ปั๊มออกเบิด แล้วก็ซอยไว้ บัดต้องฝนมีดดีดี
มันพ้นมันไม่พ้นมามันก็แตกมาอย่างนี้นะฮะ เนาะ
บ่น่าฝนดอก หน้านี้แหละมันก็แตกใหม่
พ้นหนักแล้วมันก็แตกเนาะ
อือ
มีไก่มาซอยเนี่ย
เบิ่งเจ้าซอยอยู่เนี่ย ใบยมเข้าหั้นหว่างขา นี่ <laughs>
มอมก็เล่นประกาศมันทีนะ มันจะเล่นมันจะเล่น พ่อยหน่อยเนาะ
อือ เอาเข้ามา สบายดีทุกคน
นี่ให้มาซอยอาหารให้น้องไก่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 
สิได้เซิงกันอีกติ กินแล้วอิ่มสำราญ
กินอิ่มพี่มีความสุขแล้วมูซูเนี่ยยังละมุกน่ะ บ่ได้กินตับไก่มาเหิงเลยได้
<laughs> ตีน
ยินบ่
มันสิว่าตีนไก่บ่กินบ่ไก่วะ
กินแต่ตับไม่กินตีนเลยเหรอใช่ไหม มากินดอกตีนมาใส่เกลือป่ะ
โอ้ย แสบคือหยังนี่ ตีนไก่นี่
เอาไปก็เห็ดเนี่ยเห็นบอกเห็ดในบ้านที่ขาวๆเขาตีนไก่นั่นแหละ
อืม
มากินแต่ตับมากินตีนนะบอกมันกินอะไรกันครับ
อืม
กินหรอก ตีนมาใส่เกลือค่ะเล็บมือไว้ยาวเป็นยาว เล็บตีนเพิ่นหายากกว่าเล็บมือเขาอีก กินตะตับกินตะไต ใจเนาะ มันละละเอียดไรไก่ไปไก่หยำแน่
มื้ออื่นก็สิหั่นใหม่ ก่อนสิให้ สาวเมธลงมา เออ เทออก เอามาซันไว้ กระดาษก็ หุบ หุบล่ะ หุบแล้วก็ถอกลง
มันห้องสีเขา
เทลงฮะ
เทไม่ได้เออมันก็เทแบบนี้นะมันเป็นโจกนะแล้วก็ฟ้องต่างปากกันแหละ
<laughs>
เรียบร้อย กินได้ กินสู้สู้ ฮ้อน เจ็บปวดเข่า
ข้อยว่าข้อยเอาเมี้ยนดีดีเดะนี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิตกลงมาอีกแล้ว
โอ้ไม่ได้เบิ่งใบมันนี่ของ
เอ้ย
สบายดีหนึ่งวัดเออหนึ่งคน ที่หุ่มมึงงามเนาะ
เอาไปอยู่แกงใส่ปลา จะว่าลองแกงได้บ่
ได้
ลวกมันออกก่อนแล้วจั่งมาแกงใหม่ จะว่าได้บ่
ได้
แกงใส่ปลา ปลาย่าง พอแล้วฮะ
บนสมเด็จนั่นไป หน้ามีรอกหยอดมันจะเขาบอกคนมากินปันได
มันจะเป็นจั่งใดไปเนาะ
คิ้ว เออเสียเขา แค่มันงะมันไม่เสียนะ
คือสิเป็นตากินตาอยาก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอบพระคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามา รับ